ใส่สวย ต่อหน้าต่อตาเลยครับ อู้พี่น้องไปแล้วครับ ต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าครับมื้อนี้ นี่พามาตกปลาบ่อปลานิลครับ บ่อที่เคยมาแต่ก่อน เงียบครับมื้อนี้ บ่มีคนเลย สงสัยมื้อนี้คนเฮ็ดงาน แต่ว่าฮอยคนตกก็หลายครับ ที่จริงผมก็บ่ได้ว่าจะมาตกหมายนี่ดอกครับ ผมว่าจะไปลงแม่น้ำสะพานกูดวิว แต่ว่าก็เข้าไปก็ผักเต็มเลย ก็เลยหนีมานี่ครับ ลองเบิ่งครับว่าสิได้บ่ ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ลงสี่คันครับ บ่ได้ถ่ายตอนตีเบ็ดให้เบิ่งนะครับ เพราะว่ามันเวลาเร่งรีบครับ มันสวยแล้วครับ ตอนนี้ลงเบ็ดแล้วก็ 11 โมงครับ 11 โมงพอดี ลุ้นไปนำกันพี่น้อง มื้อนี้สิพอได้ต้มกินแลงอยู่บ่น้อ พี่น้อง พี่น้อง คันริม คันริม เบิ่งคันริม ริมครับพี่น้อง อยู่ครับ อยู่ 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 อยู่ครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ดึงรอกแล่นเลยนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้เปิดกล้องไว้ อ้าย มาแล้วครับพี่น้อง นางฟ้า นางฟ้า ใส่สวยครับพี่น้อง ใส่สวยเลย บ่แห้วแล้วครับ หมานหมานนำกันครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับ ลุ้นตัวต่อไปครับพี่น้อง หมานหมานนำกันครับ ใส่สวยครับ ใส่สวย ต่อหน้าต่อตาเลยครับ คันใดน้อของคันดิน ปลดอีกคันบ่ทันแล้ว คันนี้ดึงรอกแล่นบ่ทันจักคันใด หาเบิ่งครับพี่น้อง แนมบ่ทันว่าหันนี่จะขั้นใด สงสัยบ่อยู่ครับ แต่ว่าเมื่อกี้ดึงลอกดังกิ๊กเลย ผมก็ค่าหันหน้ามาคุยมาเบิ่งกล่องมาเว้าอยู่ ได้แผลเลยครับพี่น้อง ปลานิลขูดเมื่อกี้นี่ อู้พี่น้องไปแล้วครับ อยู่ครับพี่น้อง กำลังว่าสิกดกล่องเบิ่ง มาแล้วครับพี่น้องแต้มที่สองครับ ครับพี่น้องแต้มที่สองใส่สวยๆครับ ลุ้นตัวต่อไปครับ ครับพี่น้อง ลงตอนนี้ก็ได้มาสองแต้มแล้วครับ ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้อง ลงเบ็ด 11 โมง ดึงสามได้สอง พลาดหนึ่ง ตอนนี้ก็ 11 โมง 45พอดี ถือว่าเอาดีอยู่ครับมื้อนี้ รอลุ้นตัวต่อไปครับพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยม บ่แหวแล้วครับ <laughs> คันนี้ดึงครับพี่น้องว่าหัน อยู่อยู่ครับพี่น้องอยู่อยู่ มันปลาหรือติดเนาะ ติดเลยครับ ครับพี่น้องเมื่อกี้นี่กำลังปั่นปลาขึ้นล่มมากล้องตกน้ำ <laughs> โอ้บ่ได้เห็นช็อตเด็ดอีกแล้วเดี๋ยวผมเอาปลาให้เบิ่งครับ ครับพี่น้อง ใส่สวยอยู่เด้อนี่ นะครับแต้มที่3มาแล้วครับรุ่นตัวต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องขั้นนี้ดึงครับ อยู่อยู่ครับพี่น้อง อยู่เบาๆ ตัวหน่อยบ่ โอ้ บ่อยู่ครับพี่น้องบ่ได้วัดบ่ทันค่าเปิดกล้อง <laughs> โอ้ผ่านไป3แล้วครับมื้อนี้เอาไหมครับเอาไหม นี่ดึงครับพี่น้อง อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ แล่นเขาฟ้าเลยว่ะ ใส่สวยครับพี่น้องใส่สวย มาเรื่อยครับเรื่อยๆ ใส่สวยมากแล้วครับ สุดยอดครับ มาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้อง เปิดกล้องบ่ทันคือเก่า ดึงรอกแล่นปูดโลด ผมก็เลยขอวัดเอาปลาก่อนนะ เพราะว่ามันพลาดไปสามสี่ตัวแล้ว คาเปิดแต่กล้องหลาย โอเคครับพี่น้อง ขอเก็บก่อนครับ ก่อน พี่น้อง คันริมดึงแล้วครับ หลุดเฉยเลยว่ะ โอ้ หลุดครับพี่น้อง <laughs> คาเปิดแต่กล้องหลาย แต่เสียดายมากเลยครับ ดึงสองเทื่อ เสียงรอกดังปี๊ดปี๊ด แต่ว่าผมเปิดกล้องอยู่ เลยวัดบ่ทัน เอาใหม่ครับพี่น้อง เอาใหม่ อยากได้ช็อตเด็ดนะ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็จะ 4 โมงแล้วครับ เงียบมากแต่บ่ายโมง ปลาชะโดเขามากวนครับ ดึงอยู่เทื่อสองเทื่อนี่แหละ แต่วัดบ่ทัน คาเปิดกล้อง แต่ว่าเมื่อกี้นี่คันของน้องเพิ่นดึงพร้อมกันสองคันเลยครับ ได้เบิดสองครับ ก็มีแต่ไซส์งามๆคือกันครับ แต่ของผมก็เงียบเลย ปลาชะโดกวนครับ เมื่อกี้เขากินของน้องเพิ่นสองคัน ลุ้นต่อไปครับ บ่าย 3 เอ้ย อีกชั่วโมงหนึ่งก็เลิกแล้ว ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 4 โมง 20 ละ ปลามันลอยเข้ามากินข้างหน้านี่ครับ ปลาชะโดมันอยู่กลาง เมื่อกี้นี่น้องก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว เพิ่นได้เกือบโลครับ เพิ่นพ้อนางฟ้าแล้วมื้อนี้ ผมบ่ทันพ้ออยู่ ลอยมากินใกล้ๆนี่ครับ 4-5 เมตรข้างหน้า ผมก็เลยตีลงข้างหน้าสองคันครับ แล้วตีไปไกลอีกสองคัน ไม้สุดท้ายแล้วครับ ได้บ่ได้ก็พอแล้วครับ ครับพี่น้อง บ่เอาอีกเลยครับ ตั้งแต่บ่าย 2 ดึงอีกบาทเดียวเท่านั้น ผมก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ ไปฮับเมียครับ เดี๋ยวผมเอาผลงานมื้อนี้มาให้เบิ่งครับ ครับพี่น้อง ปลามันเข้าห่างโตอยู่ครับ แต่ว่าก็มีแต่ไซส์สวยๆอยู่ครับ ไซส์งามอยู่ครับ พอได้ต้มอยู่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ จังใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ